สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทำดินครอบจักรวาลกันนะครับ ปลูกอะไรก็งามนะครับ เรามาเริ่มกันเลย อย่างแรกนะครับ มะพร้าวสับละเอียดนะครับ มะพร้าวสับละเอียด แล้วก็มาเป็นเพอร์ไลท์นะครับ เพอร์ไลท์ เป็นหินภูเขาไฟนะครับ เพอร์ไลท์ คุณสมบัติก็ทำให้ดินโป่งนะครับ การเดินระบบรากได้ดีนะครับ ไม่ว่าจะเป็น พืชผัก ต้นไม้ ผักสวนครัวต่างๆนะครับ ปลูกในกระถางนะครับ ส่วนนี้ปลูกในกระถางนะครับ ต่อมาก็เป็น เวอร์มิคูไลท์นะครับ เวอร์มิคูไลท์ เวอร์มิคูไลท์นะครับ ก็เป็นหินภูเขาไฟเหมือนกัน จะคล้ายๆเกล็ดปลานะครับ เกล็ดปลาบางๆ คุณสมบัติก็คือจะเก็บน้ำเก็บสารอาหาร แล้วก็ค่อย แบ่งออกมาให้รากพืชได้กินนะครับ ค่อยๆปล่อยสารอาหารออกมานะครับ เก็บไว้นะครับ จะอมน้ำ ไม่ให้ดินชื้นเกินไปนะครับ รักษาความสมดุลของดินนะครับ ต่อมาก็เป็นพีทมอสนะครับ พีทมอส พีทมอสก็เกิดขึ้นได้ก็จากการสะสมของใบไม้ ซากพืชซากสัตว์ เป็นระยะเวลานานนะครับ ตัวนี้ครับ จะค่าจะเป็นกลางนะครับ เก็บสารอาหาร ป้องกันการเกิดโรคนะครับ พีทมอส ต่อมาก็เป็นดิน มูลไส้เดือนนะครับ ดินมูลไส้เดือน คุณสมบัติก็เป็นดินเป็นปุ๋ยนะครับ ตัวนี้ เป็นสารอาหารไว้ให้กับพืช นะครับ ในระยะอ่อน ต่อมาก็เป็นมะพร้าวสับหยาบนะครับ เปลือกมะพร้าวสับหยาบ แล้วก็เป็น หินแม่น้ำนะครับ หินแม่น้ำโขงนะครับ คุณสมบัติก็ให้เกิดความเย็น แก่รากพืช แล้วก็ระบายน้ำได้ดีนะครับ ตัวนี้ อุปกรณ์ของเราก็วัสดุของเราก็มี 1 2 3 4 5 6 7 อย่างนะครับ 8 กับกระถางนะครับ กระถางผมต้องตัดตะแกรงรองนะครับ ตะแกรงดำ รองเพราะว่า มันเป็นรูใหญ่นะครับ เดี๋ยวดินอะไรจะออกนะครับ เรามาเริ่มทำกันเลยครับ เดี๋ยวผมขอตั้งกล้องก่อนนะครับ อันดับแรกนะครับ กาบมะพร้าวสับหยาบนะครับ สับหยาบ ลงไปก่อนนะครับรองพื้นนะครับให้อมน้ำนะครับตัวนี้จะได้เป็น ที่อุ้มน้ำให้เกิดความชื้น ในดินนะครับ3 ส่วนนะครับ3 ส่วน ใส่เข้าไปเลยนะครับ3 ส่วนรองพื้นนะครับ3 ส่วน ต่อมานะครับ มะพร้าว สับละเอียดนะครับ1 ส่วนนะครับ ละเอียด1 ส่วนประมาณนี้นะครับ ต่อมานะครับเพอร์ไลท์นะครับ เพอร์ไลท์เป็นหินภูเขาไฟ ที่ผ่านการเผาไหม้มา 850 ถึง 900 องศานะครับมีน้ำหนักเบานะครับ เป็นอย่างนี้นะครับ เหมือนโฟมนะครับเหมือนเม็ดโฟม ใช้อุ้มน้ำตัวนี้นะครับ1 ส่วนนะครับ สั่งได้ใน Lazada นะครับตัวนี้ครับถุงละ20 กว่าบาทนะครับ25 บาทนะครับ ใส่ไปแค่นี้นะครับ25 บาทก็ใช้ได้ประมาณ3 กระถางครับ ลงไป1 ส่วนนะครับ ต่อมา เวอร์มิคูไลท์นะครับเวอร์มิคูไลท์ก็ เป็นดินชนิดหนึ่งที่อยู่ภูเขาไฟเหมือนกันนะครับ สั่งซื้อนะครับนำเข้ามาจากประเทศญี่ปุ่นนะครับ1 ส่วนเหมือนกันนะครับ จะเหมือนเกล็ดปลาเหมือน ข้าวคั่ว ถ้าบ้านผมต่างจังหวัดก็เรียกว่าข้าวตอกนะครับ ตัวนี้ คุณสมบัติก็เก็บสารอาหารแล้วค่อยๆปล่อยออกมาให้ รากพืชนะครับ1 ส่วนครับ แล้วก็ต่อมาก็มูลไส้เดือน มูลไส้เดือนจะเยอะกว่าเพื่อนนะครับมูลไส้เดือน 1 2 3 4 ส่วนนะครับมูลไส้เดือนนะครับ มูลไส้เดือน4 ส่วน นะครับมูลไส้เดือน4 ส่วนนะครับ4ต่อมาก็พีทมอสนะครับ พีทมอสก็จะเป็นการ ปรับสมดุล ไม่ให้เกิดโรคนะครับ ค่าเป็นกลางนะครับ ค่าสารอาหารเป็นกลางพีทมอสนะครับ ทำให้การระบายน้ำได้ดี ใส่บีครับ1 ส่วนครับ ต่อมาก็หินนะครับ หินแม่น้ำ ครับใส่เข้าไปครับ1 ส่วน พวกนี้ก็ที่สั่งมานะครับมันถุงละ25 บาทผมสั่งมารวมส่งนะครับใน Lazada ก็3 อย่างนี้ก็115 บาทนะครับ ไม่ว่าจะเป็นปลูกหอมพืชผักสวนครัวนะครับปลูกในกระถางนะครับหลังระเบียงนะครับตามกรุงเทพตามแฟลตตาม คอนโดตามอพาร์ตเมนต์นะครับเอาดินนี้ไปปลูกได้นะครับ นี่115 บาทนะครับถ้าหินตัวนี้เราไม่มีใช้หินก่อสร้างได้นะครับ หินก่อสร้างได้ มูลไส้เดือนนี้ก็สั่งซื้อใน Lazada ได้20 บาท ได้เยอะแยะครับ กาบมะพร้าวสับอะไรพวกนี้สั่งซื้อได้นะครับ ผมลองไปแล้วใช่ไหมครับ โอเค เดี๋ยวนะคลุกเข้ากันก่อน ใช้มือนี่แหละครับ จะยุ่ยจะโป่งมากเลยครับดิน อัตรา โป่งมาก ปลูกอะไรก็งามนะครับดินครอบจักรวาลครับ ปลูกได้ทุกอย่างครับ ดินจะร่วนมากเลยครับ กำนี่จะไม่ติดเลยครับ การเจริญเติบโตของพืชจะได้ดีมาก อันนี้ ต่อมาเราก็ ลงกระถางนะครับ สูตรของผมนะครับ จะใส่ไป ประมาณ เหลือไว้1ส่วนนะครับ3ใน4นะครับ3ใน4จะให้พืช เกิดขึ้นมาก่อน แล้วก็จะมาเติมอีกทีหนึ่งครับต้นจะได้แข็งแรงนะครับการปลูกต้นไม้ในแฟลตนะครับ ในคอนโด นะครับ เราต้นกล้ามาลงเลยครับทีนี้ ผมปลูกพืชสมุนไพรนะครับตัวนี้ ขอตักออกก่อนสักหน่อยนึง ใบกะเพรา ใบมะกรูดอะไรได้หมดนะครับ ลงไปหลังห้อง มันจะเป็นใบกะเพราใบมะกรูด ดินสูตรนี้ต้นหอมผักชีครับ เอาดินเดิมโรยไปสักหน่อยนะ ดินที่มากับดินเพาะ ทีนี้ครับต้นมันขึ้นมาแล้วก็ดินมาใส่อีกนะครับสูตรของผม เดี๋ยวผมจะถ่ายทำให้ดูอีกทีหนึ่งว่าส่วนผสมยังไงนะครับกดติดตามด้วยนะครับ จะได้รู้ ว่า ขั้นตอนต่อไปทำยังไงต่อนะครับ ใส่ดินขึ้นมาเกือบเต็มนะครับแต่ตอนนี้เอาใส่ครึ่งก่อนนะครับ แล้วก็มาทำการ รดน้ำครับ รดน้ำก็ไม่ต้องรดมากนะครับ ไม่ต้องกดนะครับดินไม่ต้องกด ดินมันปูนี่นะครับ ต้นอ่อนต้องหาไม้อะไรมา ค้ำไว้หน่อย ไม้ตะเกียบนี่ก็แล้วกันนะครับ ประคองเขาก่อน ประมาณอาทิตย์หนึ่งนะครับ ก็จะ ติดแล้วครับ เพราะว่าการเดินรากจะได้ดีมาก ดินสูตรนี้นะครับรดน้ำอีกแก้วหนึ่งก็พอละ ไม่ต้องรดเยอะนะครับน้ำ กดติดตามนะครับแล้วผมจะมาเพิ่มดินอีกนะครับขึ้นมาผมจะมาเพิ่มดินให้ดูอีกว่าดินส่วนผสมเท่าไหร่นะครับ พืชทุกอย่างนะครับต้องทำอย่างนี้หมดนะครับตั้งตัวได้แล้วค่อยดินมาถมอีกนะครับ ในดินสูตรนี้ก็เรียกว่าปลูกระบบคล้ายๆไฮโดรครับไฮโดรโปนิก ดินสูตรนี้ การให้ปุ๋ยให้อะไรปลูกได้ครับ อันนี้ก็เหลือครับได้อีก 2-3 กระถางครับ คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนก็แล้วกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ